เมนูเนื้อถ้าจะให้เด็ดต้องเป็นเนื้อจากเมืองนอกจริงหรือ แต่สำหรับที่นี่เขาคิดต่างออกไป เนื้อทอดน้ำปลาสาขาประดิพัทธ์ เพราะความจริงแล้ว ถ้าเราเลือกเนื้อให้เหมาะกับเมนูอาหารนั้นๆ ก็จะช่วยทำให้เมนูเนื้อของเราอร่อยขึ้น โดยไม่ต้องจ่ายแพง เนื้อโคขุนของไทยถูกนำมาจัดสรรปันส่วนกับเมนูของร้านแบบกำลังดี ทั้งบราห์มันและชาโลเล่ โดยเลือกส่วนที่ดีที่สุดมาทดลองจนได้เป็นเมนูพิเศษ อย่างเนื้อทอดน้ำปลา ทางร้านใช้เป็นเนื้อไทยส่วนสะโพก ไม่มีมันแทรก ทำสุกระดับแร เพื่อให้ได้รสและความนุ่มที่พอเหมาะ จากนั้นราดด้วยซอสน้ำปลาสูตรพิเศษ รสกลมกล่อม สิ่งที่ช่วยเสริมทัพให้อร่อยยิ่งขึ้น คือการปรุงแบบพิถีพิถัน ตัวเสริมอีกอย่างคือน้ำจิ้ม มีสองรสชาติถูกปากคนไทย เมนูเด็ดอีกอย่างคือข้าวผัดมันเนื้อ โดยจะนำส่วนมันของเนื้อวากิวมาเจียวแทนน้ำมัน จากนั้นจึงนำข้าวลงไปผัดกับไข่จนส่งกลิ่นหอมฉุย นอกจากเมนูข้าวแล้วทางร้านยังมีเมนูเส้นอย่างมาม่า ผัดมาแบบแห้งๆ โปะด้วยเนื้อทอดแดดเดียวนุ่มๆฉ่ำๆ กินคู่กันเพลินมาก ใครชอบกินเมนูจากเนื้อควรต้องมาลองสักครั้ง แนะนำให้โทรจองโต๊ะก่อนเพื่อความสะดวก ร้านตั้งอยู่ประดิพัทธ์ซอย 6 เนื้อทอดน้ำปลาสาขาประดิพัทธ์ รสชาติฉ่ำๆที่เรียกว่าทำถึง